สวัสดีครับ โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยครับกับเบบี้ภูมิตอนนี้นะครับเบบี้ภูมิอยู่ปออะไรแล้วครับผม
เย่ ปสอง
จะขึ้นปสองนะครับอ่าวันนี้มาทักทายแฟนๆนะครับมี เอฟ ซี ถามว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนานเลยเพราะว่าเรียนหนังสือนะครับตอนนี้เป็นช่วงก่อนที่จะเปิดเทอมนะครับน้องภูมิก็จะมารีวิวของเล่นที่น้องภูมิกำลังสนใจอยู่ตอนนี้มันคืออะไร
เบเบ
เบเบดนะครับนี่มา
อันนี้
อันนี้คืออะไรครับ
สั่งสนามมานานแล้ว
อันนี้คือสองอันเนี้ย มีมานานแล้วซื้อที่ไหน
อันอันนี้เพิ่งมาวันพรุ่งพรุ่งวันก่อน
อ่าอันเนี้ยคือซื้อมาใหม่เลยเป็นกล่องสองอันเนี้ยคือมีนานแล้ว เหรอแล้วตัวเบเบดมันอยู่ไหนอะลูกข่างอะ
อัน อยู่ในนี้
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวจะรีวิวแกะกล่องให้ดูนะครับ
เดี๋ยวแกะ
นี่
นี่มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวขอดูข้างกล่องก่อนได้ปะ มันชื่ออะไรเนี่ย
นี่
Top Gear เหรอ Top อะไรเนี่ยมันมีหลายอันเหรอคือกล่องนึงมันได้กี่อัน
ใช่ เนี่ย
กล่องนึงมีกี่อัน
แปดตัว
แปดตัว
เนี่ย มีมีสารป้องกันด้วยตอนนี้เราจะบอกเลย
อ๋อสายป้องกันสายโจมตีอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อนี่สำหรับเด็กที่อายุเท่าไหร่
หกขวบขวบขึ้นไป
หกขวบขึ้นไป อ่าน้องภูมิเท่าไหร่ละ
แปด
แปดแล้วโอเคเป็นพี่ภูมิแล้วครับ อ่าเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่ามีตัวอะไรบ้างใช่ไหม
นี่
นี่เฮ้ยมาเหมือนเป็นแบบกระเป๋า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่า มาดูครับ
โอเค
อ่ามาขอเช็คของก่อนอ่าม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 า มาดูดิจะ
เปิดเลยนะ
อ่ามาเปิดกระเป๋ากันครับผม นี่ ว้าวเฮ้ยหูยมันเหมือนเครื่องมือช่างเลยนะ
ใช่แล้วก็มีนี
โอ้โห
่
หูแปดตัวที่บอกเลยนะ
ใช่
ไม่เหมือนกันเลยเหรอ
ไม่เหมือนเลยแล้วก็แล้วก็
แปดตัวแบบไม่ซ้ำกันเลยนะครับ
อันนี้เป็นตัวที่ภูมิมีอยู่แล้วแล้วภูมิก็มาเก็บ
อ๋อตัวเก่าตัวเก่าซื้อมาจากที่ไหนตลาดนัดถนนคนเดินใช่ป่ะ
ใช่ พวกนี้แหละ
อ่า
เดี๋ยววางไว้ตรงนี้เลย
โอเคอ่านี้ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นอะไร
อุ้ยมีเลออนคอด้วย
ฮะ
เลออนคอ
เรียนคอโหมีชื่อด้วยเหรอ อ่าแล้วขอดูตัวเก่าตัวเก่านี่คือ
ชับเอกก็มีมีดันซอสเฮลไซด์แล้วก็วิสาดแล้วแล้วก็ฟินิชวิง
อ๋อโอเคครับผม
อันอันนี้เป็นเดี๋ยวประกอบให้ดู
อ่าลองลองครับลอง
แล้วก็มีตูดมาให้สี่บิต
อ๋อมีตูดมาให้อีกสี่อันโหแบบเป็นอุปกรณ์ครบชุดเลยนะ
ก็ถอดอันนี้ก่อน
อ๋อนี่มันเป็นตัวชูดใช่ไหม
ใช่
ตัวชูดแล้วมีด้ามจับ อ่ามาดูครับ ตัวชูดแล้วด้ามจับครับ
อุ้ย อืม
ใส่ได้ไหม หรือว่ามันผิดด้านเปล่าหรือถูกแล้ว
ถูกแล้ว
อ่าถูกแล้วมาอ่าชูได้ดูสักทีนึงก่อนที่คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเล่นโชว์คลิปหน้าดีไหมคลิปนี้แค่แกะกล่องให้ดูก็พอ
แป๊บนึงนะ อืม
อ่าอาแต่จะชูได้ดูสักทีนึงใช่ไหม
นี่ขอประกอบให้แน่นก่อน เดี๋ยวถ้ามันชูแล้วเดี๋ยวมันออก ขอลองชูแป๊บนะ
อ่าโอเคนี่ใส่ที่ชุดไป
ขอลองชูก่อนโอเคไม่ออก
อ่าโอเคครับผมเอาตัวไหนดี อ่า เอฟ ซี อยากดูตัวไหนครับคอมเมนต์มาใครมีตัวไหนบ้างนะครับใครมีตัวไหนบ้างคอมเมนต์มาเลยนี่มีสีฟ้าสีโอ้โหสี
ตอนตอนนี้ด้วยเอาไปโชว์ข้างหน้า
โอ้นี้อันนี้คือตัวเก่านะอันนี้รอยต่อสู้มาเยอะแล้วนะครับ
น้อง
ครับ
ดูสิ คือไอ้รอยต่อสู้ที่มีสีอ่ะคือมันเป็นรอยที่ขูดแต่ว่าบางตัวที่ไม่มีแบบนี้คือไม่อยากให้มีรอย
อ๋ออ๋อโอเคครับมาลองชูได้ดูสักตัวครับผม
รอบ
ชูได้ดูสักตัวสองตัว
สู้กันเหรอหรือว่า
อ่าลองสู้กันสักตาหนึ่งมาแล้วต่อไปคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูแบบครบทุกตัวเลยนี่ มาแล้วครับ อ่าเดี๋ยวลองลงมาอีกตัวหนึ่ง สีฟ้าเจอสีแดงอุ้ย โอ้โห มีการต่อสู้โจมตีกันโอ้แตกกระจุยเลยอ่ะ
ใช่
โอ้โห
ไอตอนนี้ชนะ
โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะมาเล่นกันแบบเต็มๆเลยอ่ะคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องภูมิด้วยนะครับอ่ะปิดคลิปหน่อย
กดไลค์กดแชร์ให้คุณด้วยนะเจอกันใหม่บ๊ายบาย